ความสุขนะที่อยู่กับชาลีเออ
มีความสุข โอ้จริงไหมเนี่ย
จริง
ขอบคุณพี่ไก่มากจริงเลย
มีความสุขมากมีความสุขมากแล้วมัน
ไอ้เวลาผมพูดคำหยาบอะไรก็ไม่โกรธไม่อะไรกันอยู่แล้ว
ไม่โกรธอยู่แล้วเพราะว่าปกติชาลีไม่พูดคำหยาบอยู่แล้ว
ครับ
อ่ะถ้านั่งถ้าไม่ใช่หน้ากล้องไม่มีหรอกคำหยาบ เหมือน entertain ให้ทุกคนสนุกสนานกันแต่ว่าหลังกล้องนั่งโอ้ยพูดสุภาพน่ารักเป็นกันเองแล้วก็ มี damage
เออ ไอ้ยาหล่อเว้ย
ถึงผมจะไม่ใช่คนศรีสะเกษแต่ผมก็มี damage และก็ดราม่านะครับดนตรีมาว้าว เอาหมีเอาหมามากัดกูหน่อย กูอยากกลับบ้านเอาหมามากัดกู
กูจะต้อง
เอาหมามากัดกู บัวลอยไอ้เพื่อนยาก
ทำไม
ทำไมจากข้าเร็วเกินไปไอ้บัวลอย
ไป บัวลอยเจ้าอยู่ที่ไหน ไอ้
ถึงบัวลอย มันหมดพลังจากไอ้นี่มันขายของไม่ได้เหนื่อยขนาดนี้หรอก
ไปเว้ยหลังจากวันนี้เอาให้สุด
ไปต่อเลย มา
หลังจากนี้ผมจะเถียงแม่งทุกคน ผมจะมีปัญหาแม่งทุกคนผมจะเถียงแม่งทุกคน
เถียง
อะไรเรื่องที่กูเถียงได้กูจะเถียงแม่งทั้งคน
ไอ้เถียง
เอาจริงเว้ย
อะไรที่เถียงไม่ได้ก็
ก็เถียง
เถียงก่อน
เรื่องอะไร
เถียงก่อนมึงรู้ไหมที่มึงพูดเมื่อกี้ใจกูนี่มันขึ้นเหลือเกินใจกูนี่เต้นตุบตับตุบตับและสิ่งที่กูกำลังเก่งอยู่
คุณจะไม่เคยเห็นผมเป็นแบบนี้มาก่อน
โอ้ยได้โปรดพระเจ้าจัดให้กูสักทีแต่โอ้
จะได้เห็นกล้องใครแม่งนี่
ยได้โปรดเถอะ
ใส่หมดอะรอบนี้ว้าวจริง
แต่เว้นกูไว้นะ
<laughs> ไอ้เนี่ย
ไม่ใช่ว่าขึ้นมาแล้วเห็นกูเป็น หลายเถื่อด้วยนะมึงถามอ้าว
จะเอามันไหนหมด ว้าวจริง
แม่หนูเหนื่อยมากเลยครับคุณแม่ที่อยู่ทางบ้าน ก่อนที่จะขอเงินผมไปทำอะไรแม่เห็นนะครับว่าลูกกว่าจะได้เงินเขามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะแม่นะแม่หนูเหนื่อย
คนที่มาช่วยลองคุยขายของหน่อยเร็ว
อ่ะมีอะไรของมาขายนอกจากสบู่อะตอนเนี้ย
ช่วงนี้แหละ มีหลายอย่างเลยมาม่าเพื่อนๆก็ซื้อกันหมดไปแล้วแต่ว่าตอนนี้ให้เนี่ยบอกแนะนำคุยกับเพื่อนสมมติวันนี้แม่ต้องขายสบู่มันดีอย่างไรลองบอกคุยสบายๆสัก 10 นาที
อืม ใช่ อ่ะ ถ้าเป็นสบู่ rose hip ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ rose hip เนี่ยมาจากสวีเดน ใช่ไหม เราจะเป็นแห้งเป็นดอกไม้ที่แห้งแล้วก็เป็นดอกกุหลาบถ้าเมืองไทยจะเรียกกุหลาบป่า ดีตรงไหน ทำให้ เขาเรียกว่าจริงๆก็คือต้านอนุมูลอิสระจริงๆแล้วอ่ะพูดมากกว่านี้ไม่รู้ได้เปล่า
นั่นอ่ะ
อืม แต่ชาลีบอก
ใช้ล้างมือเป็นประจำเลย
ชอบเอาไปหนุนขาตู้
หนาขนาดนี้ดูดิ
อืม
อยู่ไหนของจริงเนี่ย
อืมอืม อันนี้
แต่อ่านคอมเมนต์มาก็ยังไม่มีคอมเมนต์ไปในทางที่แย่นะมีหลายไปแล้วพี่ผมครับสวัสดีครับ
อืมสวัสดีจ้า อืม
เนี่ย ไปหนุนขาตู้
ใช่
วันนี้ไปกี่ออเดอร์นะ
วันนี้เหรอ160บ้าน
แพ็คทันไหมเนี่ย
ทันทันทัน
แพ็คกี่ชั่วโมงบอกเข้าไปดิ
ถ้า160บ้านก็แพ็คตั้งแต่เที่ยงยัน5 โมงเย็น
โอ้โห
เก่งไหมเก่งไหม เดี๋ยวรอแป๊บนึงเอาสบู่ไปให้น้องค่ะ
ได้ ก็ขอบคุณแทนคุณแม่จริงๆนะที่ว่าได้มา
น้องค่ะน้อง
มี ไม่ใช่มีสินค้าได้ขายตอน อายุเยอะแล้ว ให้แม่มาขอบคุณทักทายเพื่อนหน่อย
เออคุณแม่ก็ขอบคุณจริงๆอ่ะคุณแม่ได้มาขายของได้มาแบบว่าเป็นเจ้าของแบรนด์สบู่ในตอนอายุเยอะเยอะจริงๆแล้วก็ทำออกมามีคนช่วยอุดหนุนก็คือลูกๆขอบคุณนะคะ
ดีใจที่สุดนะมีคนช่วยอุดหนุนเนี่ยเนาะ
ดีใจดีใจดีใจค่ะ อันนี้
ได้
เป็นก้อนโตนะ
พรุ่งนี้แพ็คให้สนุก
อืม
พรุ่งนี้
มาแพ็คที่นี่แหละ
ได้เจอกันตอนเช้าแม่ก็มาแพ็ค
อืม ได้ได้
ไปอ่านรีวิวก็มีแต่รีวิวแบบโอเคเลยนะ
อืมใช้ได้ใช้ได้เพราะว่า
แต่ยังไม่มีนะลองขาตู้ยังไม่เห็น
มีผมนี่ไงผมใช้รองขาตู้
นี่มีชาลีคนเดียวอะไปลองขาตู้
สบู่แม่แข็งแรงไงเพราะว่าคือก้อนใหญ่ผมชอบพอเป็นก้อนใหญ่ปุ๊บเนี่ยมันใช้ได้นาน
ใช่ไหม อืม นี่ยังอยู่เลยคุณแม่บอกแล้วว่าก้อนหนึ่งอะใช้ได้3
จริงๆแล้วแต่คนแล้วแต่คนละกันแต่ว่าผมใช้ล้างมืออยู่จริงๆในห้องน้ำเนี่ยคนก็ใช้ก็อยู่จริงๆเป็นเดือนนะครับยังไม่ละลายหายไปไหนเพราะว่าก็คงดีแล้วก็ข้อดีของแม่คือแม่ไม่เร่งในการที่ว่า
เดือน อืม อืม ก็ ไม่ผลิตไม่เร่งในการผลิต
เอ๊ะทำไมมันเอียงๆพี่แซม
อืม คือทุกอย่างจะต้องทำบ่มตามวิธีการของเขาเพราะว่านี่เป็น
ต้องมีตามเวลาของมัน
ใช่ใช่คือเป็นสบู่น้ำมันธรรมชาติ แล้วก็ผู้ผลิตน่ะจะไม่ปล่อยออกมาถ้าสบู่ไม่ดีไม่ได้มาตรฐานเนาะใช่ไหม อืม
ใช่ไหม
อืมใช่ใช่ใช่ ตอนนี้ก็มี rose hip กับ มะรุมนะ
โอเค
rose hip ไปตามที่บ้านนะคะตามส่งที่บ้าน
ได้ก็วันไหนแม่ยังไงไลฟ์เล่นคุยกับเพื่อนๆด้วย
ได้เลยได้เลย
เผื่อมีเพื่อนๆอยากคุยอยากอะไรปรึกษานู่นนี่
อืม ได้ได้
ก็ เป็นคนใจเย็นสบายใจ เนาะ
อืมสบายสบาย
ใจเย็นสบายใจน่ารักน่ารักเพื่อนๆก็จะได้แบบรักคุณแม่
อืมแม่ก็รักทุกคน
ได้ ขอบคุณคุณแม่มากๆเดี๋ยวเจอกัน
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวร้องเพลงเล่นกับเพื่อนก่อน
ได้เลย
ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่ช่วยอุดหนุนสบู่ของคุณป้าเขานะครับ คุณป้าก็จะแพ็คให้ว่องไวที่สุด ออกกำลังกายก่อนเนอะ ผมบายก่อนนะว่า เอาไอ้เบสเพลงอ่ะกูต้องออกกำลังกาย
เพลงใหม่ก่อนนะพี่
ออกกำลังกายวันละนิด เพื่อสุขภาพที่ วันละแค่นี้พอ สุขภาพแข็งแรงฮะ โทรศัพท์หายไปไหนนะพี่ จริงนะแค่นี้เลยต่อวัน ขออนุญาตหอบก่อนแป๊บนึงนะครับ
พี่ซันนี่ทำได้นานกว่านี้อีกนะ
พี่ซันเนี่ยโหได้1 นาทีนะครับ
ครึ่งนาทีก็
ผมเนี่ยคือ2 นาทีก็ตายแล้วนะ2 นาทีนี่แทบใจจะขาดเลยนะ ก็แนะนำออกกำลังกายนะครับใครที่ขี้เกียจนะก็จะแนะนำวิธีการโหน ครึ่งเดียวพอสมมุติว่า เพื่อนๆต้องโหนเยอะใช่ไหม หลายคนอาจต้องโหนเนี้ย ถ้าทางที่ดีเลยนะ แค่1 นาทีจบเลยอันเนี้ยปกติที่ว่าถ้าทำนะเนี่ยค้างไว้แค่เนี้ย1 นาทีปุ๊บ1 นาทีต่อวัน จากที่เราต้องออกกำลังกายวันละประมาณ40 นาทีก็ลดไปเลยนะครับ ยังไม่เคยได้จริงๆเลยเพลงที่ว่าน่าร้องจริงๆปิดไฟได้เลย ระหว่างนี้ขออนุญาตวางยาย้อมผมแป๊บหนึ่งตัวที่เป็นโฟม หนูเล่นแทมโพลีน ดู โมฮอคมันไปขึ้นที่ใครวะน่ะ แต่ผมไม่ได้พูดเล่นนะคือว่า1 นาทีต่อวันเนี่ยมันลดจากสมมุติว่าหลายคนเนี่ยต้องออกกำลังกายประมาณ วันละ40 นาทีหรือต้องโหนอะไรอย่างเงี้ยเป็นเซตมากมายก็คือไม่ต้อง โหนสัก2 ครั้งก็ได้เซตละ1 นาที โหนค้างไว้ครึ่งนึงเนี่ยแล้วยกเข่าขึ้นมาให้มันใกล้หน้าอก หอบเพื่อน ให้ตัวนี้มันดี ใช้ง่ายกับใครที่ อยากย้อมผมนะไอ้เบสมึงเอาสีนี้ไปย้อมนะเว้ย เดี๋ยวผสมไว้ให้ สีอะไรดีพี่นี่อันไหนเหมาะหัวไอ้เบสเอาที่มันแบบไม่ทองเกิน หัวมันทองอยู่แล้วอ่ะหรือต้องลงมาประมาณนี้ดีกว่าเดี๋ยวให้เบสลองอันนี้ สีนี้น่าจะสวยเดี๋ยวผสมไว้ให้เบสก่อนเลยข้างในนะเพื่อนๆก็ย้ำอีกทีเป็นอย่างนี้ เปิดแค่นี้เลย แล้วก็อันนี้ เทเข้าไปอย่างนี้ นี่กูผสมให้แล้ว
ย้อนตอนนี้เลยเหรอ
ก็ ออกไปย้อมได้เลย
ดันเลยพี่ดันเลย ผมจะไปดึง วิธีที่ถูกต้องดูก่อน
เบเกอร์โชว์วิธีดึงข้อที่ถูกต้องนะครับ ก็
ได้อิ่มมาเพิ่งกินเลย
นี่มึงไม่ต้องทำหน้าเก๊กได้ปะ เพราะกูก็เก๊กเหมือนกัน นี่มันต้องสุดแบบนี้นะครับผม ผมสั้นใช้ขนาดไหน อ่ะ เอาไปใช้หอบอะไรอ่ะ แล้วมึงคิดดูกูต้องเก๊กไม่หอบอ่ะเหนื่อยกว่ามึงเยอะกูนั่นไป20ทีแล้วก็ไอ้นี่ไปอีกตั้งนาน
ไม่ออก
พูดไม่ชัด
เหนื่อย
เหนื่อย อ่ะเอาไปย้อมอยากรู้เหมือนกันสีออกมาเป็นไงให้คุณเมย์ไปย้อมผมก่อนเลย
ตอนนี้สีนี้นะ
ทิ้งไว้ประมาณ20นาทีพอ คนบอกเก่งมากเบ๊ไม่เก่งอะไรหายแม่ อ๋อ ผมยาวเร็วมากนะรู้สึกว่ารอบนี้หลังจากที่ตัดไปอ่ะมันยาวเร็วมากด้านข้างมันออกมาประมาณนี้แล้ว
อืมเริ่มชี้แล้ว
ไหนข้าวฟ่างอยู่ในนี้เหรอเนี่ย พี่ก้าขอน้ำหนึ่งของข้าวขอน้ำ ใช้ตอนผมแห้งใช่ไหมใช่ก็ถ้าสำหรับใครที่กำลังหายาย้อมผมนะผู้ชายที่ไม่เคยย้อมผม เมื่อวานพยายามคิดว่าจะลองพูดเสียงไม่แหลมดูแต่ก็ทำไม่ได้นะ